มีศักดิ์มีสีเป็นถึงสส
อดีต
เพราะอดีตสสขออภัย
ใช่ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเขาเองก็น่าจะอยู่ในแวดวง
อืม
ของผู้ที่รู้จักกับผู้หลักผู้ใหญ่พอสมควร
มีวงใน
มีวงในแน่นอนเขาบอกมาแล้วว่าเขาได้ยินมาถึงสองเสียงด้วยกันว่ากันจอมพลังที่จะงัดกับเรื่องนี้มีคนตั้งค่าหัวหนึ่งล้านเชิญทุกท่านมาร่วมกันพูดถึงเรื่องนี้หน่อยค่ะ
อืม
ที่บอกว่านายใหญ่สั่งถอยนี่นายใหญ่นี่คือคือใครคะ
ก็คนคนที่คนที่มีอิทธิพลทางการเมืองแล้วกัน
มากที่สุดไหม
ก็มากในปัจจุบันเนี้ยในเมื่อมีผู้ใหญ่เตือนแล้วเนี่ย พี่ก็อาจจะเป็นผู้ใหญ่กว่าน้องสักไม่กี่ปี แต่น้องจะว่าพี่เสือกก็ได้ แต่เป็นห่วงจริงๆบอกกูเป็นห่วงมึงจริงๆแค่นั้นเอง เป็นห่วง แล้วก็ยังอยากให้มีอนาคตทางการเมือง จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้นะ เอาเป็นว่ามีคนโทรมาบอกพี่แล้วกันว่ามีคนรับงานแล้วมัดจำไปแล้วครึ่งหนึ่งมัดจำไปแล้วห้าแสน ไม่เชื่อพี่ก็ได้ ก็ให้ผบตรไปตรวจสอบแล้วกันจะพิสูจน์ว่าพี่เต้พูดเรื่องจริงไม่จริงให้ไปถามทนายตั้มในคุก อย่าลืมนะเราชกเขาสุดทาง เขาก็ชกเราสุดทางเหมือนกันมันอยากเอาใจ เอฟ ซี อ่ะพี่เข้าใจ เพราะว่าคนไทยเนี่ยชอบดราม่าชอบกระบวนการยุติธรรมสุดทาง ชอบ ชอบใครสักคนหนึ่งที่เป็นแบบปาวุ้นจิ้นน่ะมันคือในหนัง
พี่เสือก
ไอ้จ๊ะ
ฮะ
ไม่ก็พี่เต้เขาพูดเองจะหาว่าพี่เสือกก็ได้เขาพูด
เขาพูดเอง
อ๋อ
เองเลยว่าพี่ขอเสือกในเรื่องนี้หน่อยดิฉันไม่ได้ว่านะคะพี่เต้แต่พี่เต้เป็นคนพูดคำนี้ออกมาเองว่าจะหาว่าพี่เสือกก็ได้แต่ว่าพี่เนี่ยอยากขอเตือนจริงๆว่าสิ่งที่กันจอมพลังกำลังทำอยู่ณขณะนี้มีคนรับงานค่าหัวกันจอมพลังหนึ่งล้านบาทจ่ายมัดจำแล้วห้าแสน
อืม
โอ้ขนาดนั้นเลยพี่เต้
พี่เต้ถ้าพี่รู้เรื่องนี้ทำไมพี่ไม่ไปแจ้งความมาบ้านเรามีกฎหมายไม่ใช่หรอ คนทำดีโดนยิงหัวตายเหรอคะพี่พี่
เออ
อันนี้คือคำถามเลยนะแต่พี่เต้บอกว่าคนที่สั่งมาในเรื่องนี้มันมันก็เป็นนายใหญ่อะเป็นผู้มีอิทธิพลทางการเมืองด้วยแล้วก็เป็นคนที่มีอิทธิพลมากในปัจจุบันนี้พร้อมกับบอกว่านักการเมืองบางคนน่ะเขาก็ยอมถอยให้แล้วยังไปไล่บี้เขามากๆระวังเขาจะลุกขึ้นมาสู้กลับนะโอ้พี่เตือนด้วยความหวังดีจริงๆนักการเมืองอ่ะไว้ใจไม่ได้ฆ่าน้องฟ้องนายขายเพื่อนน่ะมีหมด
อืม
แหมตอนแรกก็ไม่ค่อยจะอยากเชื่อคำพี่เต้เท่าไหร่แต่ด้วยความที่พอพี่เขาวงในอ่ะเนาะเออ
อ่า
ครับ
ไอคำพูดพวกนี้มันก็น่าฟังอยู่เหมือนกันนะคุณผู้ชมพี่เต้บอกว่าตอนแรกอะพี่ก็ไม่เชื่อหรอกแต่ว่ามีคนมาบอกถึงสองคนก็เลยเชื่อได้ว่าน่าจะเป็นความจริงอยากฝากผบตรตรวจสอบเรื่องนี้ด้วยเหมือนกัน